สวัสดีค่ะ หมวยตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ หมวยจะพาทุกคนไปเที่ยวชลบุรีค่ะ โอ้โห รูทนี้แบบเคยไปอยู่แล้วค่ะ ไปบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีแผนใดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวจะออกเดินทางนะคะ แต่ว่าวันนี้เราพร้อมมากค่ะ เพราะว่าหลานเนี่ยนะคะ ขนกระเป๋าไปทั้งกระเป๋าเลยอะ
ก็เลยงงเลยว่ะคิดว่ามันจะของกระเป๋าไปทำอะไรไปค้างคืน
<laughs> ไปชลบุรีวันเดียวค่ะ แต่ขนไปทั้งกระเป๋านะคะ
เอาไปเปื่อยเฉย
เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปค่ะไป อีก1 นาทีก็จะถึงร้านนายต้ำสมจริง ถือว่าเป็น local เหมือนกันนะ ใครมาก็แวะมาได้
Turn left, then your destination will be on the left.
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านนายต้ำสมจริง นี่ค่ะ
ไม่เคยมาแบบนี้มาก่อนเลย
กาแฟเย็นโบราณสูตรโบราณโบราณ
ที่คิดดูเนี่ย
อืม รสชาติเข้มข้นมาก ร้านนี้เปิดมากี่ปีละ
ร้านนี้เปิดมา4 ปีแล้วค่ะโอ้หลังวัดไทยดอนค่ะ
แล้วเรื่องราวทำไมถึงมาเปิดร้านที่นี่อะคะ
เป็นความชอบของแม่ค่ะแม่เขาชอบของโบราณของเก่าเขาก็จะสะสมมาเรื่อยๆ
อืม แล้วอาหารนี่คือมีทั้งหมดกี่อย่างคะอาหารเช้าส่วนใหญ่
เช้าก็จะมีเป็นข้าวต้มไข่กระทะค่ะแล้วก็จะมีเป็นปาท่องโก๋
อืม อ
พวกืชาร้อนเครื่องดื่มคนส่วนใหญ่จะสั่งเป็นโอเลี้ยงลูกค้าชอบมาทานไข่ลวกที่นี่แล้วก็จะเป็นอาหารเช้าคือข้าวต้ม
ม อืม
เพราะข้าวต้มเราจะทำเป็นแบบเป็นข้าวต้มโบราณร้านเราจะเน้นเป็นพวกของโบราณสูตรโบราณพวกเมนูกับข้าวก็จะเป็นเมนูกับข้าวโบราณส่วนตอนเย็นจะมีเป็นเมนูกับข้าวแบบมะละกอผัดไข่อย่างเงี้ยเป็นเมนูโบราณแกงรันจวนอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม อ๋อมีแกงรันจวนด้วย
ใช่แต่ว่าจะมีตอนเย็น
อีกอย่างหนึ่ง
มีโกโก้
กอกโกเป็นเมนู signature ของที่ร้านเหมือนกันแล้วแบบเป็น best seller คือขายดี
ใช่จะเป็นโกโก้ปาท่องโก๋อย่างเงี้ย
ที่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะแล้วมีแบ่งเป็นยังไงบ้าง
เปิด ตั้งแต่7 โมงปิด5 ทุ่มมื้อเช้าตอนนี้เราเปิดให้ถึงเย็น
อืม
ข้าวต้มเราจะมีถึงเย็นเลยส่วนอาหารเย็นก็จะครัวจะเปิด4 โมงเย็นก็จะเปิดเพลงให้ฟังชิล
เพลงก็จะเป็นแนวแบบยุค90เหมือนกัน
ๆยุค 90ใช่ส่วนตอนเช้าก็จะเป็นแนวแฟนฉัน
อ่า ร้านนายตั้มสมจริงนี่นะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะแม่ แม่สมจริงอันนี้ได้ตั้มค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพ่อค่ะ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวพี่ขอโอเลี้ยงกับกอกโก
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่บรรยากาศในครัวคุณแม่ค่ะคุณแม่สมจริง กอกโก โอ้ย ต้องลองค่ะ
การันตีความอร่อย
ได้
ต้องลองแล้วแหละ
ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชลบุรีมากับอาหมวยพาเที่ยวนะคะ เป็น Family Trip เล็กๆ แล้วก็กำลังจะไปที่ริมเล เพราะว่าตรงนั้นมีกิจกรรมให้ทำเยอะ เช่นแบบว่ามีลอยลูกปัด เพ้นรูปอะไรอย่างนี้นะ คะก็เลยว่าจะไปลองดู
Turn right.
จากที่ร้านนายตั้มสมจริงเนี่ยเดินทางไปร้านริมเลเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 12 นาทีเอง เผื่อว่าใครแบบสนใจอยากจะมาทำกิจกรรมที่นี่อะไรเงี้ยก็แวะมาได้นะจ๊ะ
100 meters.
แนะนำสมาชิกบนรถนะคะ ตอนนี้ว่างมากไม่มีอะไรทำ หนูชื่อจีนนะคะ เป็นคนที่เด็กที่สุดในรถคันนี้นี่ค่ะ
Continue for อันดับที่สอง
วันนี้ได้เป็นบทบาทขับรถนะคะ เลือกไม่ได้
อาหมวยค่ะอาหมวยต้องพาค่ะ พาเที่ยวก็ต้องพาแบบว่าทุกคนไปเที่ยวอะนะคะ
โอเค อันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อขวัญค่ะ เป็น auntie ค่ะ ของสาวคนที่เล็กที่สุดของคันนี้
<laughs> แล้วก็อันนี้อาม่านะคะ โอ้โหมาใส่แว่นเท่มากเลยอาม่าอิ่มไหม
ใช่เลย
อิ่มแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวว่างๆมากินใหม่
โอเคได้ จิ Google Map เลยอีก2 นาที
ภาษากลาง
หมวยก็จอดรถเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็ที่ Rimray House นะคะ อย่างที่บอกเลย ร้านบรรยากาศแบบสวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะคะ ไปค่ะ หมวยพาเข้าไปดูข้างในร้านกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
A few moments later.
โอ้ยร้อยเสร็จแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ มีความภูมิใจ <laughs> ทำสำเร็จแล้ว 1 ชั่วโมงในการทำมันก็เป็นความภูมิใจ <laughs> กิจกรรมนี้
เย้ น่ารักมาก
น่ารัก
ภูมิใจใช่ไหมคะ
ภูมิใจค่ะ วันนี้มาร้อยลูกปัดสร้อยข้อมือเล่นค่ะ ที่ริมเลค่ะชลบุรีได้ของกลับบ้านต้องมีความอดทนในการร้อยมากๆ แต่สนุกค่ะ ใครชอบกิจกรรมลองมานะคะ
นี่ค่ะสำเร็จนะคะวันนี้กิจกรรมอาหมวยพามาสร้างงาน <laughs> นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อเนาะไปดีกว่า
ไป กินข้าว
ลุยจ้า
คุยครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว เราก็ต้องทานอาหารกันต่อนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะอาหมวยก็มาที่ร้านจรินนะคะ ซึ่งก็มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งในบางแสนนะคะ วันนี้มาเที่ยวก็ต้องพามาให้ครบทุกอย่างเลย โอ้ยกิจกรรมเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้น่ากิน โอ้ว้าว สามกษัตริย์อะหน้าตาน่าทานมาก โอ้ อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก
หอยจ้อปู หูยกลับบ้านกลับบ้านไป
ไปค่ะ เราไปกันต่อดีกว่า
อร่อย เหมือนเราอยู่ นิวยอร์กเลยอ่ะ
บอกเลยใครชอบยุค 80 ต้องมาไฮเวย์ อร่อยมากค่ะ soft serve โยเกิร์ต ค่ะ ตอนนี้นะคะหมวยก็มาที่ Badasga Beach Club นะคะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะหรือว่าใครมาชลบุรีนะคะ ก็แวะมากันนะจ๊ะ